เอาละครับผมกลับสวัสดีชาวเราสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้อยู่เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้จะมารีวิวโรแบร์ปิแลนนะครับผมนะตัวนี้เมสส้มเทนตัน over หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เลยนะคนดู ตำแหน่งหลักเนี่ยจะเล่น แอล เอ็ม นะครับผมแต่ผมอัพขึ้นเม็ดส้มแล้วนะฮะก็เลยจับเล่น แอล ดับเบิลยู ได้โดยที่ โอ วี อาร์ ไม่ลดนั่นเองนะคนดูนะอ่าแต่ก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัว เอ ไอ ใหม่นะครับผมหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับผมนะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเราจะไปใช้ตัวอื่นกันมากกว่าเนาะปีแรสเนี่ยไม่ค่อยติด meta เท่าไหร่นะครับผมฝีเท้าในวันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะผมการส่งบอลหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดต้านรับเจ็ดสิบเก้าสลังกายเก้าสิบห้าส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรเลยนะครับผมถือว่าสูงมากๆเลยตำแหน่งปีกนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า ตัวนี้ถนัดเท้าขวาถือว่าถนัดเท้าถูกฝั่งเนาะ skill move สี่ดาวหล่อพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งตำแหน่งหลัก แอล เอ็ม นะครับผมส่วนตำแหน่งสำรองนะฮะ แอล ดับเบิลยู ถ้าผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอัพขึ้นเม็ดส้มแบบผมเนี่ยก็คือจับเล่นได้เลยเนาะอยากจะอัพเป็นโล่อัพเป็นกล้ามหรืออัพเป็นส่งก็แล้วแต่เลยนะคนดูนะแต่ผมเนี่ยจะเน้นอัพเป็นการจ่ายบอลแทนนะคนดูแล้วก็ work rate เป็นสูงกลางนะฮะมีตวัดชิงด้วยส้นยิงปั่นโค้งแล้วก็มี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ต้องบอกเลยนะครับผมบอกแบบไม่อวยนะฮะโรแบร์ปิแรสเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ได้จบสกอร์บ่อยในโหมด Manager นะคนดูนะถ้าใครอยากจะหานักเตะที่จบสกอร์บ่อยในโหมด Manager ซื้อมาเพื่อที่จะหวังให้มันยิงนะครับผมนะไอตัวเนี้ยเพื่อนๆข้ามไปได้เลยโรแบร์ปิแรสเป็นนักเตะสายจ่ายบอลครับผมในสิบแมตช์เนี่ยจะยิงประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง แมตช์แค่นั้นเลยนะคนดูนะอันนี้คือพูดแบบไม่อวยเลยนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยตีขึ้นเม็ดส้มแล้วถ้าเกิดว่าผมเนี่ยอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอะอวยเนาะเพื่อให้ราคามันสูงเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรหรือว่าผมใช้งานอยู่ก็เลยจำเป็นต้องอวยอันนี้ผมก็ไม่ทำอยู่แล้วนะช่อง Midnight Society ของเราไม่ได้ทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะฮะอันเนี้ยคือตอนแรกๆอ่ะผมคิดว่า หรือว่ามันเป็นเพราะว่าเม็ดแดงวะมันก็เลยไม่เก่งไหนลองอัพขึ้นเม็ดส้มดิผมเสียโอ้โหไอแต้มไอแต้มตีบวกอ่ะ ไปเป็นพันสองพันนะคนดูแล้วสุดท้ายเนี่ยมันไม่ค่อยยิงนะคนดูนะก็เลยรู้สึกว่าเออเสียใจนิดหน่อยนะครับผมแต่ภาพรวมก็ถือว่าโอเคอยู่ถ้าในแผนที่เป็นหน้าคู่หรือว่าจับปีแรสไปยืนตำแหน่ง แอล เอ็ม อะไรเงี้ยเพื่อให้มันจ่ายบอลโดยเฉพาะผมก็คิดว่าโอเคนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจับมาเล่นในตำแหน่งอ่า แอล ดับเบิลยู เพื่อคาดหวังให้มันยิงบ่อยๆนะครับผมอันเนี้ยเป็นไปได้ยากอ่ะเดี๋ยวเราไป test เอ ไอ ในโหมด Manager กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะให้ภาพมาเล่าเรื่องไปดูกันเลยครับ แน่ Manager rank Champion สิบดาวนะคนดูนะอันนี้เป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับผมคนดูไม่ได้เติมสักบาทนะ ไอ ดี นี้ ฝั่งตรงข้ามครับผมสี่สองสี่นะฮะ ส่วนนี้ฝั่งเราสี่สามสาม Holding ฮะท่านผู้ชม ปีแรดยืนเป็นปีกซ้ายเลยนะฮะ ฝั่งตรงข้ามได้เขี่ยก่อนครับผม เปเล่ยูเซบิโอซีดาน จ่ายมาที่แฮมซิกฮะ แฮมซิกหาเพื่อนอยู่จ่ายมาที่ซอนเฮืองมินตัดมาตรงมาโอ้โหแฮมซิกซัดไกลเลยครับผมนะเฉียดข้างเสาออกไปลูกนี้ไม่มีอะไรเป็นลูกตั้งเตะ สาดยาวขึ้นมาครับผมเดวิดดิแกอา โขกไปหนึ่งที บอลอยู่ที่มาเก็ตเอาแกเลเบลปั๊มได้เบซายี่เบิร์นมาที่ซีดานฮะจ่ายออกขวามาที่ซาบอต้า บอลอยู่ที่ยูเซบิโอเวอร์จิลฟานไดตามประกบอยู่ฮะหมวนกลับมาหนึ่งทีแต่ว่ากุนเตอร์ครับผม เมื่อกี้ปั๊มได้นะคนดูนะจ่ายเสียฮะ โอ้โหเปเล่เกือบโดนนะผู้ชมโอ้โหมึงไปเล่นอะไรของมึงวะหน้า เกือบโดน แม่งจ่ายกันพลาดเฉยเลยเปิดเตะมุมมาจังหวะนี้โขกทิ้งไปก่อนครับผมสกัดทิ้งไปฮะพี่แรด บอลอยู่ที่โรเบโตคาร์ลอสฮะจ่ายมาตรงกลางที่ซินเนดินซีดาน มาแล้วจังหวะนี้ซอนโขกทิ้งโอ้โหเกือบโดนเหมือนกันนะท่านผู้ชม ดีว่าหม่งไม่ถนัดนะเป็นลูกเตะมุม เปิดมาครับผมซาบอต้าเข้ามือเดเกอาไม่มีอะไรฮะจังหวะนี้เดเกอาสาดยาวขึ้นมาครับผมเอ็มปาเป้ บอลอยู่ที่ปิแลตเอาตูเล่มาแล้วครับผมไลกาดเบิ้ลมาจังหวะนี้จ่ายจ่ายออกขวายังไงแกเรตเบลยิงโอ้โหแกเรตเบลมึงทำอะไรของมึงวะหน้า speed แม่งอย่างเยอะเลยนะเว้ยแม่งไปชะลอเฉยเลยครับผมนะ ยังไม่ได้ประตูฮะโขก บอลอยู่ที่ยายาตูเล่จ่ายกลับหลังมาครับผมตูราม ตูรามหาตัวจ่ายอยู่ฮะ แล้วก็กระชากขึ้นมาเองครับผมนะจังหวะนี้ทะลุช่องมาที่เวลอนจ่ายออกขวามาที่ทางด้านของแกเรตเบลแกเรตเบลช้าอีกแล้วครับผมนะโดนประกบอยู่สองตัวยังได้อยู่เปิดมาโขกนี่บอลอยู่ที่เวลอน เรียบร้อยแฟงไลกาจัดให้ ไลกาตัวนี้คือผมตีเม็ดส้มจับมายืน ซี เอ็ม นะคนดูนะจบสกอร์ในโหมด Manager โคตรบ่อยนะฮะแฟงไลกาตัวนี้ใครอยากซื้อใช้งานแนะนำเลยเป็นตัวที่ถูกและดีนะครับผมนะราคาเม็ดส้มอยู่แค่พันต้นๆเท่านั้นเองนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม ใครอยากสอยมาใช้สอยได้เลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวกิจบอลลงดอจบไปผมว่าราคาน่าจะขึ้นได้อีกนะ กระชากขึ้นมาครับผมลีเนเบซี่เปิดย้อยๆมาโขกทิ้งไปก่อนเข้ามือเดเกอาฮะดีว่า ตูรามยืนอยู่ตรงนั้นนะครับผมก็เลยหม่งไม่ถนัดจบครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังสังเกตดูว่าโรแบร์ปิแรสเนี่ยนะครับผมนะมันจะขึ้นสุดลงสุดลงมาช่วยเกมรับตลอดเวลาเลยนะครับผมสไตล์ตำแหน่ง แอล เอ็ม นั่นแหละคนดูส่วนใหญ่ แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม อาจจะลงมาช่วยเกมรับได้ดีนะท่านผู้ชมนะ หรือใครจะอัพเป็นโล่เลยก็ได้นี่ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเนี่ยสังเกตดูเห็นไหมปีแรสมันมันชอบลงต่ำนะคนดู ปีแรสมันชอบลงต่ำนะฮะ บอลอยู่ที่แกเรตเบล หมวนมาจ่ายมาตรงกลางครับผมเอ็มปาเป้ จ่ายออกขวามาจังหวะนี้เวลอนกระชากขึ้นมาโอ้โหโรเบโตคาร์ลอสถึงก่อนฮะ เบซายี่แฮมซิกบอลอยู่ที่เซเนดินซีดาน ยูเซบิโอจ่ายเสียครับผมเวอร์จิลฟานไดตัดได้ แกเรตเบลโดนตามประกบอยู่สามตัวจ่ายมาที่เวลอนแกเรตเบลแกเรตเบลวันนี้ทำไมมึงช้าแปลกๆวะเนี่ย เอ ไอ แกเรตเบลรอบนี้ผมแบบช้าแปลกๆนะรู้สึกแบบเออเออไงไม่รู้นะเฮ้ยพี่แรดว่างยิง โอ้โหเรียบร้อยฮะท่านผู้ชมเนี่ยมันก็จะมีจังหวะแบบตัดเข้ามานะฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนแท็กติกแล้วฮะมันก็จะมีจังหวะแบบตัดเข้ามายิงแบบเนี้ยมีให้เห็นนะคนดูแล้วก็บ่อยด้วยนะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยสิบนัดหรือว่ามันเป็นเพราะว่าผมแรงสูงวะสิบดาวอะไรเงี้ยเพราะ โอ วี อาร์ เรามันก็ไม่ได้เยอะไง โอ วี อาร์ แค่หนึ่งร้อยสิบหกมันขึ้นสิบดาวได้นี่ถือว่าแบบโหดมากแล้วนะคนดู มันไม่ค่อยยิงอ่ะอันเนี้ย คือแบบไม่อวยเลยนะคนดูภายในสิบนัดเนี่ยยิงแค่สองนัดอันนี้แบบไม่อวยเลยนะครับแบบไม่อวยเลย เปเล่ฮะ หาตัวจ่ายอยู่ครับผมแล้วก็จ่ายเสียอีกแล้วนะผู้ชมเวลอนตูรามจ่ายกลับหลังมาที่เบซายี่ยายาตูเล่ จ่ายมาที่เอ็มปาเป้ฮะ แล้วก็จ่ายกลับไปที่ปีแรสครับผมกระชากขึ้นมาจังหวะนี้โรแบร์ปิแรสแล้วก็จ่ายมาประธานเป้ฉีกออกซ้ายแล้วก็หาจังหวะเปิดโค้งๆมาโขกไปหนึ่งที ยิง เรียบร้อยโอ้โหเซบาสเตียนเวลอนตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมสามประตูต่อศูนย์นะโอ้โห ลูกนี้ลูกจุดขายเลยนะครับผมนะเวลอนนะ ส่องไกลส่องแถวสองนี่ต้องยกให้เขาจริงๆเวลอนนี่ยังตอบโจทย์ผมอยู่ดีนะ manager จบสกอร์โหดเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมและช่วงหลังๆนี่คือยิงบ่อยด้วยนะเวลอนเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยฮะ สุดจัดจริงๆ อ่ะมาดูกันต่อโอ้โหมีการเปลี่ยนตัวครับผมนะฝั่งตรงข้ามคือปรับแผนปรับแท็กติกอยู่ตลอดเวลานะคนดูชิโนล่าฮะมาเกวสกลับไปที่เดวิดชิโนล่า เบิร์นมาที่เซนดินซีดานฮะ มาลูยานเฟไลนี่ เฟไลนี่จ่ายออกซ้ายมาที่โรเบโตคาร์ลอสกลับมาที่ซอนเฮงมินหนึ่งนาทีสุดท้ายครับผมก่อนจบเวลาเก้าสิบนาทีนะฮะชิโนล่าเปิดมาสกัดทิ้งจบเกมมาท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดูหลอดพลังงานของปีแรสหน่อยนะนี่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานเก้าสิบนาทีเต็มสบายๆโดยที่ไม่ต้องหาตัวสำรองเลยนะคนดูนะ ใครอยากซื้อใช้งานก็รอราคามันลงก่อนก็แล้วกันตอนนี้ราคายังแพงอยู่ยิงห้าตรงกรอบสี่ได้สามประตูฝั่งตรงข้ามยิงสองตรงกรอบหนึ่งได้ศูนย์ประตูนะฮะอัตราการครองบอลเท่ากันนะผมความแม่นยำฝั่งตรงข้ามดีกว่านะคนดูนะแล้วก็ทางด้านของนี่ฮะโรแบร์ต ปิแรสครับผมนะจ่ายพาสก็พอๆกับแกเรตเบลเลยนะแล้วก็ยิงไปหนึ่งลูกได้หนึ่งประตูนะครับ ถือว่าไม่ได้แย่แล้วก็ถือว่าไม่ได้ดีนะครับผมนะอันนี้คือผมพูดแบบไม่อวยนะอยู่ในระดับกลางๆครับผมไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีเป็นสายแบบเปิดเปิดบอลเปิดพาสปล่อยพาสอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ แทงทะลุช่องอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ใครที่เป็นสายแบบเล่นแผน แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม เนาะก็ตัวเนี้ยตอบโจทย์อยู่แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะซื้อมา เพราะว่าเห็นว่าเอ้ยเดี๋ยวหลังๆมาราคามันต้องถูกแล้วมันต้องดีแน่เลยจบสกอร์ในโหมด Manager ได้บ่อยแน่เลยสิบนัดแม่งต้องแบบจบประมาณแบบห้านัดอย่างต่ำมาอะไรเงี้ยมองข้ามไปได้เลยนะคนดูนะไม่เป็นอย่างที่หวังแน่นอนนะฮะเพราะว่าจากที่ผมลองมาเนี่ยเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะตัวอื่นมันยิงได้เยอะกว่าสิบนัดมันอาจจะยิงแบบน้อยๆเลยนะสี่นัดสามนัดสี่นัดห้านัดอะไรเงี้ยมันต้องมีให้เห็นแต่ปีแรสเนี่ยคือมันมันแค่นัดสองนัดอะแค่นั้นเลยนะครับผมนะไม่เชื่อก็ลองไปซื้อใช้ก็ดูก็ได้นะไม่เชื่อก็ลองไปซื้อใช้ดูก็ได้เนาะอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ test ให้ดูแล้วนะคนดูอยากดูตัวไหนอีกก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะฮะตัวไหนที่ไม่ได้ทำคลิปเดี๋ยวทยอยลงคลิปเรื่อยๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม